สวัสดีครับวันนี้เราพักเรื่องรถนะฮะมาดูเรื่องไม้ golf กันบ้างหลังจากไม่ได้อัปเดตเรื่อง golf มานานก็วันนี้พามาเที่ยวร้านไม้กอล์ฟมือสองครับกับ Premium Golf เปิด Google Map search คำว่า Premium Golf เขาจะขึ้นมาให้เลือกเลยครับซอยศรีชัยทองสิบสองขอแจ้งวัฒนะยี่สิบสี่และเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะมานิดเดียวเลี้ยวเข้าซอยมายี่สิบเมตรร้านอยู่ขวามือครับร้านเปิดทุกวัน สิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มหยุดทุกวันพุธใครที่สนใจทางร้านแนะนำให้เข้าไปทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็ม golf club ดอท คอม ในนั้นเนี่ยจะมีอัปเดตสินค้าใหม่ตลอดเวลาของเข้าปุ๊บก็ขึ้นอัปเดตทางในเว็บไซต์เลยเพื่อนๆสามารถเลื่อนสามารถเลือกดูได้ตามใจชอบพร้อมกับราคาสนใจปุ๊บวิ่งมาที่ร้านดูของจริงคุยราคาชำระเงินนำไม้กลับหรือถ้าเกิดไม่สะดวกเขามีบริการส่งด้วยนะครับเป็นร้านไม้กอล์ฟมือสองที่เพื่อนๆมีไม้จะเอามาขายก็ได้หรือว่าจะเดินหาซื้อไม้กอล์ฟมือสองสำหรับคนที่อยากจะลองรุ่นอื่นๆแต่ไม่อยากจะเสียตังค์เยอะหรือจะซื้อให้บุตรหลานของท่านที่อาจจะหัดเล่น golf เพื่อนๆของท่านที่อยากหัดเล่น golf หรือว่าแฟนของท่านที่อยากหัดเล่น golf แต่ว่าเอ๊ะ ไม่รู้จะไปต่อได้หรือเปล่าเอาถูกๆก่อนดีไหมมาที่ Premium Golf ครับเพราะว่าท่านจะได้ของที่ดีในราคาที่ย่อมเยาลงที่สำคัญซื้อไปไม่ชอบเนี่ยเอากลับมา turn คืนได้ด้วยนะแต่เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกับโปรที่ร้านกันดีกว่าครับก็พี่ต่อสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ก็พี่ต่อเป็นโปรประจำร้านของ Premium Golf นะครับร้านเปิดนานยังครับ
ก็ช่วงประมาณสิบสิบกว่าปี
โอ้ สิบกว่าปีที่ผ่านมาคณะประสบการณ์หายห่วง
ครับพี่
แล้วพี่ต่อก็คอยอยู่ดูแลลูกค้าตลอดเวลาเลย
อยู่ประจำครับพี่ครับ
เพราะฉะนั้นว่าใครสงสัยก็มาได้แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามาถึงปุ๊บผมแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อาจจะยังไม่เก๋าเกมบ้างนะผมก็มาพอปรึกษาได้
ได้เลยครับพี่
ไม้ยังไงตี character ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเฟลลง
ครับ
feeling ได้หมดเขาเรียกว่าครบวงจรนะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องดีกว่าผมว่าทุกคนอยากรู้คำถามแรกเลยอ่ะคือผมไม่ใช่ลูกค้าที่นี่หรอกผมดูเนี่ยดูคลิปคุณอาร์ตมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจว่ะ
ได้ ครับพี่
แต่ว่ามีไม้เก่ามาถือมาปั๊บน่ะคิดยังไงอ่ะตีราคายังไง
ก็ก็หลักๆก็ก็ดูสภาพไม้ก่อน แล้วก็รุ่นครับพี่ แต่คือเราค่อนข้างตีราคาได้ได้ราคาสูง
ให้ราคาสูงหน่อย
ถ้าถ้าเทียบกับตลาดปกติ
แล้วที่ให้สูงหน่อยแล้วแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดผมเป็นคนที่จะมาซื้อดูคลิปนี้เสร็จเอาตีราคาสูงแล้วตอนฉันไปซื้อไม่ไม่แพงหรอ
โอ้ย พอดีผมช่วงกำไรผมไม่ได้มาก
อ๋อบวกนิดเดียว
น้อยครับพี่ใช่ครับพี่ครับ
อ๋อเล่นเอาบางก็เล่นเน้น volume ว่างั้น
ใช่ครับพี่ครับ
เพราะว่าที่ร้านนี้ก็ของเยอะแยะมากมายนะครับเอาอย่างนี้เอาง่ายๆพี่ยกให้ผมสักรุ่นหนึ่งได้ไหมเอารุ่นที่ดูง่ายๆเลยเอารุ่นรุ่นล่าสุดอ่ะอ่ะเน้นอย่างนี้รุ่นอะไรครับ
ครับ อันนี้อันนี้ taylormade ครับพี่ พี เจ็ดเก้าศูนย์ Gen ไฟว์ ตัวตัวล่าสุด
อย่างนี้ถ้าอย่างนี้ผมถือมา turn อย่างเงี้ยสภาพนี้เลยสภาพสวยๆอย่างเงี้ยไม่มีรอยบิ่นไม่ไปโขกกับหินเหินอะไรมา
พี่ก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทที่รับซื้ออยู่ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดผมเป็นคนมาซื้อพี่อยากได้ชุดนี้พี่ขายเท่าไหร่
ใช่ใช่ ก็สองหมื่นกว่าบาท
นี่ไม่บวกเลยดิ
ช่วงช่วงห่างมันไม่ได้เยอะ
อ๋อ
ครับ
แต่ถ้าเกิดผมขายแล้วเนี่ยผมอยากจะซื้อใหม่ปุ๊บเนี่ยแต่ผมแบบลังเลอยากลองแล้วก็ไม่มั่นใจว่าซื้อไปเนี่ยจะชอบไหมกลัวซื้อไปแล้วเจ็บตัวอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยลูกชายผมมีเลือกไว้เอ่อหลังกล้องเป็นตัว Ping จี สี่ สี่ ศูนย์
อ่ะครับพี่
อ่ะอย่างตัวเนี้ยมือสองเนี่ยสภาพผมว่าใช้ได้นะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สภาพอันนี้เนี่ยที่ร้านขายเท่าไหร่ครับ
คือลดแล้วอยู่ช่วงประมาณหมื่นสี่
หมื่นสี่รับได้ของใหม่ห้าสองหมื่นกว่า
สมมติกว่าตีไม่ได้หรือไม่ชอบเนี่ยไม่เกินอาทิตย์หน้าแล้วกัน
อ่าไม่เกินอาทิตย์หน้า
พี่พี่เอามาเทรดเนี่ยพี่จะโดนหักแค่สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โดนไปห้าพันสี่
ใช่ก็ก็ง่ายๆครับพี่
แล้วถ้าเกิดผมตีแล้วไม่ว่างอ่ะประชุมเยอะถ่ายคลิปเยอะไม่ได้ตีเลยเอ่ออย่างวันอาทิตย์เนี่ยน้องลูกผมก็ไปแข่งครับไม่ได้ว่างลอง
อ่ะ
อ่าอีกอาทิตย์นึงต่อมาก็สองอาทิตย์
พี่พี่จะโดนหักเพิ่มถ้าพี่เกินแต่จริงๆถ้าพี่คุยในไลน์ไลน์ของร้านแล้วเนี่ยว่าพี่จบในราคานั้นคือพี่อยากจะขายคืนหรือว่าเทรดอยู่แล้วพี่ไม่จำเป็นต้องมาทันทีว่าพี่เป๊ะๆว่าวันนั้นตรงๆเนี่ยส่งไลน์แมนมาก็ได้หรืออะไรก็ได้ได้หลายทางพี่เยอะ
โอเคเอาอย่างนี้เราให้เป็นไอเดียแล้วกันที่ร้านมีข้อกำหนดมีตารางไหม
ก็ก็เจ็ดวันแรกถ้าเทรดพี่หักสิบเปอร์เซ็นต์
หักสิบเปอร์เซ็นต์ถ้า trade ถ้า turn ถ้าถ้าคืน
ถ้าถ้าถ้า ถ้าขายคืนเลยคือสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าคือผมเปลี่ยนเป็นไม้อื่นซื้อ driver ไปเปลี่ยนเป็นเหล็กก็ได้คือ trade เป็นอะไรก็ได้ใช่ไหม
เป็นอะไรก็ได้ครับพี่
อ่าลดสิบไม่เกินเจ็ดวัน
ใช่
ถ้าเกิดคืนเลยแล้วผมยังไม่รู้จะเอาอะไรต่อผมขายคืนก่อนสิบห้าไม่ว่ากัน
ใช่ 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 ครับ
ถ้าเกิดไม่เกินเดือนหนึ่งอ่ะมันมี step เดือนหนึ่งนี่
step ต่อไปคือถ้าเกินเกินอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันบวกไปอย่างละห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าใช้คำว่าไม่เกินเดือนแล้วกันเข้าใจง่าย
ถ้าเทรดคือสิบห้า
สิบห้าถ้าคืนคือยี่สิบ
ก็ปกติทุกทุกเดือนเนี่ยมันบวกไปห้าเปอร์เซ็นต์แต่มันจะไปนิ่งแถวประมาณสามสิบห้า
อ๋อ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
กับสี่สิบในการขายคืน
คือพอถึงจุดจุดสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
มันจะนิ่งเพราะว่าคือเราจะไม่ได้โหดร้ายว่าหักลูกค้าเพิ่มมากขนาดนั้นแล้ว
เดี๋ยวมันจะไม่เหลือลูกค้าจะไม่เหลือเงินกลับบ้าน
มันจะเกินไปพี่ใช่ครับ
อ๋อมันจะเกินอ๋อมันจะเกินไป
มันเยอะไป
เฮ้ยผมชอบคำนี้มากเลยเขาบอกว่ามันจะเกินไปเขาเรียกว่าเห็นใจนัก
ครับ
golf นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดซื้อไปตีถ้าเกิดเป็นแบบคนชอบเปลี่ยนไม้บ่อยๆเนี่ยผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเป็นง่ายๆเลยสตาร์ทก็คือ turn สิบขายคืนสิบห้า
ครับ
แล้วเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บวกไปคุณจะตีหนึ่งก็บวกไปจนสุดเนี่ยประมาณก็ต้องมีสักเจ็ดเดือน
ใช่ ใช่ คือพี่ต้องเข้าใจว่าพอพอถึงจุดนั้นเนี่ยคาบเกี่ยวอาจจะมีรุ่นใหม่ออกมาแล้ว
อ่าตัวใหม่ออกปุ๊บตัวเก่าราคาลงนี่คือเรื่องเรื่องปกติ
เออตอนเนี้ยมันก็ลงแล้วก็ว่านไปใช่พี่ถูกครับ
อ่าอันนี้ก็ต้องต้องบอกว่าเออเห็นใจร้านเราเป็นผู้ซื้อเราเป็นนัก golf เราก็ต้องแฟร์
ครับ
เพราะเราได้ร้านที่แฟร์แล้วนะครับที่เขาเห็นใจเฮ้ยลดเยอะเดี๋ยวเราจะขาดทุนเยอะดังนั้นเนี่ยถ้ารุ่นใหม่ออกมาก็ราคาผันผวนตามตลาดแต่โดยหลักการแล้วเนี่ยก็คืออยู่ประมาณนี้
ใช่ แต่ก็ไม่ได้มากพี่ยังไงยังไงลูกค้าสบายใจได้
ไม่ได้มาก อ่าอย่างเงี้ยรับได้เกิดผมซื้อคันนี้ไปใช่ไหมหมื่นสี่ลูกก็ไปลองสักเดือนนึงแล้วเอ้ยไม่ค่อยชอบก็หมื่นสี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่สองพันแปดขำข่าวมื้อนึงใช่ไหม
ครับ
ทีนี้หลายๆคนคงจะมีความแบบ แวบกันนิดนึงเฮ้ยไปซื้อไม้ golf ตามห้างตามร้านขายมือหนึ่งอ่ะ มีห้องให้ลอง ที่นี่เนี่ยมีห้องลองหรือเปล่าก็ต้องบอกนี่อันนี้เป็นร้านมือสองครับ ข้อดีคือไม่ต้องลองซื้อซื้อเอากลับไปลองลองจนหนำใจแล้วก็ไม่ชอบก็เอามาเทิร์นคืน ง่ายกว่าไปตีห้องซิมเพราะว่าเราไม่รู้หรอกวันนี้มันเราตีเข้าได้ไหมสวิงดีไหมเจ็บหลังหรือเปล่า อันนั้นไม่รู้แต่ถ้าเกิดคุณซื้อแล้วคุณเอากลับไปเงื่อนไขชัดเจนเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราได้ลองไม้ golf เอ่อไม้นึงเนี่ยอย่าง dirver อย่างเงี้ยลองไปหนึ่งเดือนอ่ะขาดทุนไป สองพัน กว่าบาทถือว่าเช่าใช้คุ้มค่ากว่ากันเยอะเพราะว่าเราสามารถได้ลองในสนามจริงๆกับบรรยากาศจริงๆกับลมจริงๆความชื้นบนหญ้าจริงๆดังนั้นอันนี้ผมมองว่าเป็นข้อได้เปรียบมากๆกับการได้ลองอะไรใหม่ๆได้ได้ได้พัฒนาตัวเองได้ลองหัวใหม่ก้านใหม่อะไรเรียกว่าได้ศึกษาไปเรื่อยๆ
ถูกครับพี่ ครับ
ผมว่าก็ถือว่าเป็นค่าเช่าที่คุ้มค่ามากๆแต่ถ้าเกิดซื้อแล้วชอบก็เก็บได้ยาวๆผมว่าเบื้องต้นจะคงได้ไอเดียแหละใครที่สนใจใครที่ไม่เคยเทรดอยากลองซื้อไม้กอล์ฟมือสองอยากลองเทรดไม้กอล์ฟมือสองหรือใครที่เทรดเป็นประจำอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองร้านที่ผมพามาก็แวะมานะครับกับ
ใช่
Premium Golf ตรงแถวแจ้งวัฒนะคือเลย
เชิญ
เซ็นทรัลแจ้งมานิดนึงก็จะเจอโรงพยาบาล
ใช่ครับพี่
สุดโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีซอยเลยก็เลี้ยวเข้ามาแจ้งวัฒนะยี่สิบสี่
ใช่ ยี่สิบสี่
แล้วก็เลี้ยวเข้ามาตาม Google Map เหมือนเคยครับแล้วก็มาแล้วเพื่อไม่ให้เสียค่าเน็ตเพื่อนๆดูเดี๋ยวเรามาเดินชมไม้ golf นะฮะแล้วเดี๋ยวผมคุยกับพี่ต่อให้กายลองป้ายยาดูว่าต้องโดนอะไรบ้าง
ครับ <laughs> อ๋อ ถูกไหมไม่ได้นุ่มเท่าไหร่
ใช่คือผมชอบมิราเพราะว่ามันตีแล้วนุ่มมากอันอื่นคือแบบมันรู้สึก rough หรือแบบนุ่มแต่มันไม่นุ่มเหมือนมิรา
ไม่ก็ต้องรอพวกฟูจิโมโต้เข้ามา
อืม
ก็ลูกลูกค้าทุกวัยรุ่นเยอะครับพี่ใช่
ถ้าเขาจะอยากจะเลือกจริงจังจริงจังที่แนะนำหนึ่ง
เริ่มเล่นใหม่ อยู่อยู่ถ้าอยู่ตรงนี้เลย callaway ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับพี่เพราะว่าเพราะว่าทางเลือกรุ่นมันเยอะนี่คือโมเดลล่าสุดที่เป็น forged ทั้งชิ้นเหมือนกัน X Force Max
เบสก็ใหญ่ดี มันดูตีง่าย
ใช่ดีง่ายดีง่ายดีง่าย
ใช่มันดูตีง่าย
ไอชุดชุดหัดตีเนี่ยเท่าไหร่พี่ชุดนี้ที่พี่เชียร์เนี่ย
อ๋อ
<laughs> อย่าขำดิ
ยังสองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่า
พอพอพอเพิ่งออกครับพี่
รุ่นล่าสุดเลยใช่ไหม
รุ่นล่าสุดแล้วครับพี่
อ่ะถ้าเกิดแบบผู้ปกครองบอกว่าเฮ้ยไม่รู้ลูกเราลูกเราเอาจริงหรือเปล่าอ่ะเอาหมื่นกว่าบาทเอาหมื่นห้าหมื่นห้าได้ตัวไหนใหม่สุดหรือว่า
โอเค
forgive เยอะสุด
พอคลิปเยอะสุดโอเคพี่จะเจอโรก
ตีแล้วลูกไม่ท้ออ่ะ
แต่นี้อันนี้คือตัวก่อนหน่อยแต่มันง่ายพี่มันง่าย
นี่ตีง่ายใช่ไหมเอาโรกตัวโรกมา callaway นะครับ
ก็ช่วยแล้วแม็กแม็กก็ ช่วยระยะอยู่แล้ว
ได้ระยะด้วย
มีออฟเซ็ตให้ด้วยและแถมก้านเก้าสิบห้ากรัมสบายอีกต่างหากเออ แบบนี้
เดี๋ยวจะมีโกนะจ๊ะมีนี่
ครับ นี่ก็ประมาณหมื่นหมื่นห้าหมื่นสี่
โอเค หมื่นสี่หมื่นห้า
อันนี้อันนี้มีทั้งหมดเจ็ดชิ้นครับพี่
เจ็ดชิ้นไล่ไม้ไหนบ้าง
ห้าห้าถึง pitching แล้วมีเอเวทเพิ่มตัวหนึ่งเอาไปเริ่มก่อน
เอาไปเริ่มก่อน
เพราะว่าช่วงช่วงฝึกอาจจะอาจจะไม่ชอบอาจจะมา trade ก็ได้ มีเยอะแบบนั้นนะพี่
ถูก อ่ะพองี้เทก็ขาดทุนเท่าไหร่พันสองพันสามพัน
ใช่ใช่ใช่ถูกครับพี่ครับ
ให้ลูกลองได้
ครับ
ชอบแล้วมีอนาคตไม่ชอบก็ไม่กี่พัน ถ้าเกิดผมมีลูกเพื่อนสูงสักร้อย ร้อยเท่าไหร่อ่ะร้อย
ถ้าแต่ง่ายพี่ช่วงสักร้อยห้าสิบอาจจะเล่น lady ได้แล้วเพราะว่าเพราะว่าถ้าเป็น lady เนี่ยอย่างน้อยๆความส่วนสูงน่ะความยาวมันได้น้องไม่ต้องไปตัดเพิ่ม trade ได้ไม่ต้องหักเยอะ
อ่า
เหมือนปกติได้เลย
อ่าอย่างนี้แนะนำตัวนี้
อะไรแบบนี้พวกพวก
Stealth
Stealth เนี่ยครับพี่ครับใช่ครับอันนี้อันนี้หมื่นนิดๆครับพี่
ของ Lady ชุดนี้เท่าไหร่พี่ รับได้เหรอสตาร์ทได้พอสูงขึ้นนิดนึงก็มา
ใช่
turn มา turn มาเปลี่ยนเอาแต่ต้องบอกย้ำอีกครั้งนะครับราคา
ใช่ ใช่
trade เนี่ยที่เราให้เป็นตารางไปนะครับ
ครับ
เป็นราคามาตรฐานเพียงแต่ว่าถ้าเกิดกรณีอย่างเงี้ยถ้าเกิดกับมาละไม้เสียหายอันนี้ก็ต้องทางร้านก็ต้องมีสิทธิ์หักนะเนาะ
ใช่แค่อย่าอย่าอย่าปรับแต่งครับพี่
อย่าไปปรับแต่งมันใช่ไหมอย่าไปตัดอย่าไปอะไรกับมันปล่อยไปเดิมๆครับ
ใช่ คือเปลี่ยน grip อะไรไม่ได้ติดแต่แต่ไอการตัดหรืออะไรอ่ะก็ต้องดูกันอีกที
อ่าแล้วถ้าเกิดอย่างอย่างผู้ใหญ่หน่อยผู้ใหญ่หน่อยช่วงนี้รู้สึกว่ามันใกล้ไปเกษียณแล้วเราควรจะมีกวน golf ไหม
โอเคครับพี่ครับพี่
เราจะเริ่มจากตรงไหนดีพอตีเป็นแล้วพอตีได้แต่อยากได้ forgive อยากได้ระยะเพิ่มไม่อยากหมุนเยอะเอวไม่ไหว
ก็ก็จะมีพวกแบรนด์พวกนิยมของพวกตัวช่วยเยอะๆเช่น xxio อันนี้คือ xxio สิบสอง
อ่าอย่างนี้ตีง่าย
ใหม่ใหม่สุดเพิ่งออกเลยคือสิบสี่ฉะนั้นนี่ก็ก็ตกไปประมาณปีกว่า
อ๋อตกไม่เยอะ
ๆใช่
หยิบมาไม่เขินก็ถือว่าใหม่อยู่
ใช่ครับพี่ ใช่
สภาพสวยด้วย
สวยด้วยครับพี่
อย่างนี้เท่าไหร่พี่
เหมือนกันครับพี่ช่วงประมาณหมื่นกลางๆห้าถึง
ก็รับได้
pitching
อ่ะผมมีตังค์อ่ะ สักสองหมื่นอ่ะสองหมื่นสองหมื่นอ่ะ
มีตัง มีตังอะครับพี่
ได้ตัวไหนสองหมื่นตัวไหน ยังสูตรเดิมนะคือ forgive เยอะๆไกลๆออกได้น้อยๆอ่ะ
จริงๆเล่นเล่นเล่น honma ก็ได้นะพี่แต่คือมันอาจจะสูงกว่านั้นนิดหน่อยในในบางรุ่น้
ได ได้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 ตรงนี้อยากใช้ตังค์
โอ้ย ก็ก็มีพวกพวก honma ทั้งหลายเนี่ย
อ่ะพวก honma ใช่ไหมฮอน
ก้านก้านสี่สิบกรัมแล้วก็ช่วย forgive ช่วยระยะอย่าง
เพราะจริงๆ honma ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นไม้ไม้ผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ครับพี่ถูกครับนี่
อ่าอย่างนี้รุ่นนี้
แต่อันนี้อันนี้จะสูงหน่อยเพราะว่าตัวล่าสุด
อ๋อนี้ใหม่ล่าสุดเลย
ใช่
สภาพสวยนะครับใบดำเอ้ยราคาเท่าไหร่พี่
สามหมื่นปลายๆครับพี่ตัวนี้มีมีหกชิ้นครับพี่
มีหกชิ้นนะครับ
เพราะเพราะส่วนใหญ่ senior จะใช้หกถึงสิบเอ็ดซะเยอะ
อ่า
ก็คือมัน strong loft มันมันตีมันห้าถึง pitching
แล้วถ้าอย่างอย่างเงี้ย โหดๆแบบบ้าพลังบ้าพลังเงี้ย
อยากอยากจะตีโชว์สาวว่าตีได้ไกล
มีเยอะอย่างนั้นมีเยอะ
อย่างนี้อ๋อโหชอบจังเลยอ่ะไม้ตีโชว์สาว
ถ้า TaylorMade เนี่ยถ้าถ้าน้องเลือกพวก ไอ คิว ไอ เนี่ย strong loft เกือบสองเบอร์อยู่แล้วตีระยะดีแน่ๆเด็กเจ็ดน่าจะสองร้อย <laughs> สบายสบายพวกเนี้ยตัวตัวนี้ชิ้นมันน้อยมันห้าชิ้นก็หมื่นปลายๆ
ห้าชิ้นไล่มาตั้งแต่อะไรครับ
สองหมื่นนิดๆส่วนใหญ่เป็นหกถึง pitching
โอ้โห pitching สองหมื่นนิด
หรือหรือประมาณหมื่นปลายๆเนี่ยนะครับไม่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 แพง
ๆรุ่นนี้อายุเยอะยังครับพี่
ยังล่าสุดอยู่
อ๋อล่าสุดอยู่พอหยิบมาก็หล่อเลยดิใช่ไหม
ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ใช่ยังยังรอครับพี่
รุ่นหล่อระยะได้
ครับ ครับ
โอ้โหสุด
สุดตีในสนามได้อย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
เสียงดังไง
ตีจริงอาจจะคุมไม่อยู่
<laughs>
และก็ที่เราคือตอนกลางคืนด้วยมองมองไม่เห็นลูก
อ๋อต้องเป็น
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ลูกไปไหน
night golf อ่าต้องเป็น night golf ด้วย
ครับ
เอ้ามี pxg ด้วย
อ่าใช่ครับพี่ครับตัวตัวนี้มันเป็นของใหม่ครับพี่เป็น pxg Gen หก
อ๋อนี่มือหนึ่งเลยใช่ไหมไม่ใช่มือสอง
ใช่ใช่ใช่ครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งตกรุ่นไป
แต่ว่าอันนี้คือใหม่ไม่เคยใช้มาก่อน
ของใหม่ครับพี่ครับ
เท่าไหร่ครับอย่างนี้
ดูสามหมื่นประมาณสามหมื่นหกสามหมื่นเจ็ด
ตัวนี้ character ตีได้เป็นไงบ้างครับ
ก็คือมัน forgive ครับพี่ง่ายแล้วก็ก้านไม่หนักก้านแปดสิบกว่ากรัมแล้วก็ strong loft ให้แล้วเกือบสองเบอร์
ตีง่ายโด่งจริง
นุ่ม ก็คล้ายกับ Ping แต่ว่าดูพรีเมียมกว่าง่ายขึ้นครับพี่
แต่หยิบมาแล้วหล่อนะ pxg เนี่ย
ครับพี่
ดูพรีเมียมมากเลยนะ ถือแล้วหล่อแน่นอน
ก็พาชมพาเที่ยวร้านอาจจะไม่ครบทุกซอกทุกมุมอาจจะไม่ครบทุก category แต่ไอเดียของคลิปนี้ก็อยากจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีร้านกอล์ฟมือสองที่อัธยาศัยดีมีโปรช่วยหามีโปรช่วยดูมีโปรช่วยเลือกไม้กอล์ฟที่เหมาะกับเราจะรุ่นเก่าราคาไม่แพงสำหรับผู้เริ่มต้นรุ่นใหม่ๆราคาดีหน่อยรุ่นสำหรับ senior หรือว่า lady มีครบทุกรสใครสนใจก็อย่างที่บอกครับแวะไปดูได้ที่ Premium Golf ซอยแจ้งวัฒนะ ยี่สิบสี่ เปิด Google Map มาง่ายที่สุด search Premium Golf เจอเลยส่วนวันนี้พี่อาร์ตก็ขอตัวไปเดินดูไม้กอล์ฟกับลูกต่อก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปละ bye